สวัสดีครับ วันนี้ Civic eg อีกแล้วนะครับ ก็วันนี้เราเอารถออกมาเที่ยวนะครับ วันนี้ก็จะไปชุมพรนะครับ ก็ผมสตาร์ทจากหัวหินนะครับ ก็ตอนที่ถ่ายวิดีโอเนี่ยก็อยู่ที่ตัวเมืองประจวบแล้วนะครับ ก็ผ่านมาประมาณเกือบจะ แปดสิบ โลนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปทางเราไปที่ชุมพรนะครับ ก็ไปเที่ยวพวกสถานที่ต่างๆในตัวชุมพรนะครับ ก็เราก็จะมาทดสอบรถด้วยนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมเพิ่งเปลี่ยนตัวหม้อน้ำไปนะครับ ก็ตอนนี้เป็นหม้อน้ำอลูมิเนียมแบบสองชั้นนะครับ ก็มาลองดูนะครับว่ามันจะดีแค่ไหนนะครับ แล้วก็จะดูเรื่องของความประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ ประจวบไปชุมพรนะครับ ก็จะมีถนนเส้นที่เป็นถนนเลียบชายทะเลนะครับ ก็วิวก็ใช้ได้นะครับ ก็คือเป็นถนนที่ ลัดเลาะตามชายทะเลไปนะครับ ก็อาจจะไม่ได้ติดทะเลมากนะครับ แต่ว่าก็จะมีบางช่วงที่สามารถเห็นตัวหาดตัวทะเลได้นะครับ ก็ร่มรื่นดีนะครับ ก็ใครผ่านไปผ่านมาก็แวะไปใช้ ถนนเลียบชายทะเลได้นะครับ จาก บางสะพานนะครับไป ชุมพรนะครับ ก็ที่ชุมพรนะครับ ระหว่างทางลงไปใต้นะครับ ก็ผ่านพวก หาดทุ่งฉางนะครับ ก็น่าไปเที่ยวดีเหมือนกันนะครับ ทะเลสวยมากนะครับ ก็ถ้าสมมุติใครอยู่ตัวชุมพรแล้วนะครับ ก็ลองแวะไปช่องหินดำดูได้นะครับ ก็สวยดีนะครับ เป็นช่องทางน้ำไหลธรรมชาตินะครับสวยมากเลยนะครับ ก็ใครผ่านไปผ่านมาก็แวะไปได้นะครับ แล้วก็ระหว่างทางเนี่ยมันก็จะเป็นป่านะครับ ก็ร่มรื่นดีนะครับ น่าขับรถเที่ยวเล่นดีนะครับ ที่หมายสุดท้ายนะครับก็คือตัวประตูสวรรค์นะครับ ก็ทางเข้าอาจจะดูเล็กนิดนึงนะครับ แต่ว่ารถเราไปได้นะครับ ก็ที่นี่ก็จะมีจุดให้เอารถไปถ่ายรูปได้หลายจุดอยู่นะครับ ก็สวยดีนะครับ ก็ที่ผมถ่ายมาก็คือตรงนี้เป็นสะพานปลานะครับ ก่อนที่จะเข้าไปทางประตูสวรรค์นะครับ สวยมากนะครับ ใครมีกล้องหรือมีรถเอาไปถ่ายรูปตรงนี้ก็คือวิวดีมากเลยนะครับ หรือใครจะเป็นสายคาเฟ่นะครับ ก็อย่าลืมไปที่คาเฟ่อวดชุมนะครับ ก็เป็นคาเฟ่ติดทะเลเหมือนกันนะครับ สวยมากเลยนะครับ ก็ใครที่ผ่านไปผ่านมาก็แวะไปดูได้นะครับ ก็ใครที่ชอบกินอาหารรสจัดนะครับ ก็ แกงใต้นี่เป็นอะไรที่ผมชอบมากนะครับ ก็ผมว่าอร่อยแทบจะทุกร้านเลยนะครับ เพราะว่าเหมือน แกงใต้เนี่ยทำถึงเครื่องมากนะครับ รสจัดมากผมชอบมากเลยนะครับ ก็ตอนนี้ก็ขับรถกลับแล้วนะครับ ก็อาจจะแวะไปเรื่อยนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาดูกันนะครับว่าใช้น้ำมันไปประมาณเท่าไหร่นะครับ ก็ผมใช้ อี ยี่สิบ นะครับ ก็เติมจากหัวหินไป เจ็ดร้อย บาทนะครับ แล้วก็วิ่งตรงยาวจนไปถึงที่ชุมพรเลยนะครับ แล้วก็เติมอีก หนึ่งพัน บาทนะครับ ก็เฉลี่ยแล้วประมาณรวมๆเนี่ย ห้าสิบหก ลิตรนะครับ ก็ ระยะทางที่ใช้ไปจนถึงที่บ้านเลยเนี่ยก็ประมาณ แปดร้อยห้าสิบ กิโลนะครับ ก็เฉลี่ย สิบห้า กิโลลิตรนะครับ ก็ถือว่าไม่ประหยัดนะครับ ไม่ เอ่อ กินน้ำมันมาก ไม่ประหยัดมากนะครับ แล้วก็ เอ่อ ใครที่เดินทางที่ประจวบเนี่ยก็จะรู้นะครับว่าถนนเนี่ยมันเป็นทางตรงยาวนะครับ ก็ อาจจะใช้ความเร็วบ้างนะครับ แล้วก็อาจจะเบรกให้สิบล้อแซงบ้างนะครับ เพราะว่ามันเป็น เอ่อ เส้นล่องใต้เส้นเดียวเลยนะครับ ก็จะมีสิบล้อเยอะหน่อยนะครับ ก็อาจจะแซง แซงบ้างนะครับ แล้วก็เบรกบ้างอะไรเงี้ยนะครับ ก็ค่อนข้างจะ อ่า ไม่กินน้ำมันมาก แล้วก็ไม่ประหยัดน้ำมันเท่าไหร่นะครับ ก็ใครที่ใช้รถนะครับ กับรถที่เราชอบเนี่ย ก็อยากจะเดินทางไปกับมันนะครับ ก็ เอ่อ สนุกดีนะครับ ก็ได้ใช้รถที่เราซ่อมนะครับ รถที่เราชอบ แล้ว แล้วก็ เอ่อ ไปเส้นทางต่างๆ เอ่อ สวยด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นวันหยุดที่โอเคนะครับ ก็ไปสองวันสามคืนนะครับ ก็ยังถือว่าโอเคนะครับ สนุกดีนะครับ โอเคครับเพื่อนๆ ยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ ก็ อ่า เมื่อไหร่ที่มีสาระดีๆนะครับ ก็เอาจะมาแบ่ง ให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกนะครับ สวัสดีครับ